สวัสดีครับผม วันนี้เรามาชมเหรียญ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่มหาศิลาครับ คุณนุจะสร้างเหมือนกันในรุ่นนี้ครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น สร้างกุฏิหลวงปู่นะครับผม รุ่นนารายณ์จักรหลวงปู่มหาศิลาฮะเต็มองค์รุ่นนี้ครับ สวยงามเหมือนเช่นเคยครับ ด้านหน้าลูกหลวงปู่เต็มองค์เลยฮะ องค์นี้จะต่อโค้ดคำว่านจนะครับผม ด้านล่างเป็นภาษาจีนนะฮะ สวยมากครับอีกหนึ่งรุ่นเลย องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะฮะลงยาเหลือง จำนวนการจัดสร้าง 1,899 องค์นะครับ รุ่นนี้น่าจะจัดสร้างทั้งหมดน่าจะ 25,000 เหรียญเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ ด้านหลังจะเขียนคำว่านารายณ์จักร ด้านบนนะฮะจะมี ยันที่หลวงปู่เขียนไว้ให้ลายมือหลวงปู่แท้ๆเลยครับ เอามาแกะบล็อกแล้วก็ปั๊มเป็นเหรียญรุ่นนี้มา โค้ดตัวนี้จะ1392ครับผมพ.ศ. 2567 สร้าง น่าจะหลังเหรียญใน เหรียญ พันพันล้านฮะ พันพันล้านสร้าง2566รุ่นนี้2567นะฮะอีกหนึ่งรุ่นนะฮะของหลวงปู่ที่น่าสะสมมาก ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยฮะ สวยน่ารักจัก คงกระพันชาตรีโชคลาภ เงินทอง องค์นี้สวยมากครับผม โค้ดอันนี้น่าจะเป็นโค้ดธรรมดานะครับผม ถ้าโค้ดพิเศษจะมีโค้ดศาลาด้วยแต่องค์นี้น่าจะเป็นโค้ดธรรมดา นี่ฮะ สวยสวยจริงๆเดี๋ยวจะให้ดูใบหน้าหลวงปู่อีกรอบหนึ่ง ปู่ยิ้มเลย นี่ฮะ ผิวจะค่อนข้างตึง นี่ สวยมากนี่ไปทำตลับมา สวยงาม อีกหนึ่งรุ่นฮะ ค่อนข้างเหมือนหลวงปู่เหมือนกันเลย นี่ จะดูเล็บ มือเล็บเท้า ติดคมชัดมาก เค้อาจจะทำไม่ได้ฮะ อาจจะไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่ สวย สวยมากๆครับ ด้านหลัง ด้านหน้า ค่อนข้างลงตัวรุ่นนี้ ส่วนตัวค่อนข้างชอบมาก สวยครับ โอเคครับ อันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ ถ้าสนใจก็ไปเช่าเก็บบูชากันได้เลยครับผม ราคาก็ น่าจะเก็บได้ครับ ช่วงนี้ราคา drop แต่ไม่ได้ drop มากแต่ก็ยังหลักหมื่นหลัก พันปลายๆแล้วครับ น่าใช้น่าบูชามากครับผม อีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำรุ่นนี้ สวยงาม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ